กฎหมายปปช ที่ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวม เพื่อไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยในการบริหารราชการและป้องกันการทุจริต ใช้บังคับกับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น คู่สมรส รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐดังกล่าว ซึ่งพ้นจากตำแหน่งไม่ถึงสองปีด้วย การดำเนินการที่เป็นการขัดกันระหว่าง ประโยชน์ส่วนบุคคล และส่วนรวมมีสี่กรณีดังนี้ หนึ่ง เป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้เสียกับหน่วยงานรัฐที่ตนเองปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งมีอำนาจกำกับดูแล ควบคุม ตรวจสอบหรือดำเนินคดี กรณีตัวอย่าง นายกอบต.อนุมัติจัดซื้อที่ดินของภรรยาตนเพื่อสร้างลานจอดรถของอบต.สอง ถือหุ้นในบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐที่ตนเองปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งมีอำนาจกำกับดูแล ควบคุม ตรวจสอบ หรือดำเนินคดี กรณีตัวอย่าง รองนายกอบต.อนุมัติจัดซื้อเครื่องปรับอากาศของอบต.กับบริษัทที่ตนถือหุ้นอยู่ สาม รับหรือถือสัมปทานจากรัฐ หรือเป็นคู่สัญญากับรัฐที่มีลักษณะผูกขาดตัดตอน กรณีตัวอย่าง รัฐมนตรีรับสัมปทานรังนกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่ เป็นกรรมการที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงาน ลูกจ้าง ในธุรกิจเอกชนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลควบคุมหรือตรวจสอบของหน่วยงานรัฐที่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นสังกัดอยู่ หรือปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งอาจขัดต่อประโยชน์ทางราชการ หรือความมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ กรณีตัวอย่าง ภริยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยเอกชน โทษของผู้ฝ่าฝืน จำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งชีวิต ยังอีกยาวไกล อุปสรรคทั้งหลายต้องเจอ สิ่งเลวร้าย อย่าให้ครอบงำเธอ เพราะเธอต้องมีชีวิตที่งดงาม หากเธอนั้น เดินผิดพลาดไป จำเอาไว้ว่ายังมีวิธี เปลี่ยนชีวิต กลับมาในทางที่ดี ตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่สายเกิน เปลี่ยนได้ไหม เมื่อคิดทำสิ่งดีๆ ยิ่งในศักดิ์ศรี ที่เราจะไม่ช่อชน อยากให้รู้ ว่าคนทำดีมีค่าในทุกสังคม แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง หากเพียงคิดจะทำผิดเรื่องใด ยังไม่สายที่เธอคงต้องตรอง ผิดเพียงครั้ง ใครคงจะเมินไม่มอง ความมันมองจะครองใจเธอ เปลี่ยนได้ไหม เมื่อคิดทำสิ่งดีๆ ยิ่งในศักดิ์ศรี ที่เราจะไม่ช่อชน อยากให้รู้ ว่าคนทำดีมีค่าในทุกสังคม แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง